ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงต้องการเข้าไปที่ดินแดนโบราณเหล่านั้นอย่างยิ่งครั้งหนึ่งตัวเขาเคยไปที่ดินแดนจิตวิญญาณมาแล้ว จึงคิดว่ามันมีความปลอดภัยพอสมควรแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีความอันตรายอยู่ซึ่งเคยเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เขาเกือบถูกต้นไม้จิตวิญญาณกลืนกิน ข้าต้องการเข้าไปที่นั่นเฉินเซี่ยงกล่าวท่านพอจะระบุตำแหน่งของมันที่ชัดเจนได้หรือไม่ มันเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งด้วยหลักฐานพลังของท่านในปัจจุบันยังถือว่าค่อนข้างต่ำการไปที่นั่นจะทำให้ท่านพบเจอปัญหาเอาได้ง่ายๆฟ่านซื่อซินกล่าวพลางขมวดคิ้วดูเหมือนว่าเขากำลังชั่งใจในเรื่องนี้อยู่ ข้าไม่เป็นไรหรอกน่า เฉินเซี่ยงยิ้มขึ้นท่านบอกที่ตั้งของดินแดนเร้นลับมาก่อนพร้อมกับเล่าถึงรายละเอียดเกี่ยวกับมัน หลังจากนั้นข้าจะไปตรวจสอบที่ดินแดนเร้นลับเป็นลำดับแรก สำหรับดินแดนอสุรกายและดินแดนปีศาจเพียงได้ยินชื่อเฉินเซี่ยงก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวเขาจึงไม่คิดจะไปที่นั่นในตอนนี้เมื่อเปรียบเทียบดูก็คิดว่าดินแดนเร้นลับมีความน่าสนใจมากกว่าเพราะฟังจากชื่อทำให้รู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวเหมือนกับดินแดนอสุรกายและดินแดนปีศาจ ตกลง ฟ่านซื่อซินรับรู้ถึงความต้องการของเฉินเซี่ยงที่มีมากจึงยอมบอกตำแหน่งที่ตั้งและรายละเอียดที่พอรับรู้มาพร้อมกับย้ำเตือนเฉินเซี่ยงเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องพึงระวังเมื่อเข้าไปในนั้น ในปัจจุบันผู้คนจากสามเฉียนจวงมหาอำนาจไม่อาจเข้าสู่ดินแดนโบราณเหล่านั้นได้ ดังนั้นฟ่านซื่อซินจึงไม่กังวลเกี่ยวกับเฉินเซี่ยงมากนัก เพราะคิดว่าเฉินเซี่ยงย่อมไม่สามารถผ่านเข้าไปได้เช่นกัน เมื่อได้รู้ตำแหน่งที่ตั้งของดินแดนเร้นลับเฉินเซี่ยงจึงแยกตัวกลับไปยังคฤหาสน์เพื่อสั่งเสียเรื่องต่างๆกับฮังเจียนเทียนเขามอบเม็ดยาเต๋าศักดิ์สิทธิ์กว่าสิบเม็ดเพื่อให้ฮังเจียนเทียนบ่มเพาะพลังจนทะลวงระดับสู่ขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าหลังจากนั้นเขาก็ย้อนกลับไปที่เฉียนจวงชีวานิรันดร์เข้าสู่ข่ายพลังเคลื่อนย้ายและเดินทางออกจากเมือง เมืองสามเหรียญเทวา เขาเดินทางมาที่เมืองใหญ่แห่งหนึ่งในดินแดนภูมิภาคเหนือซึ่งมีผู้คนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากเพราะดินแดนเร้นลับปรากฏขึ้นในบริเวณใกล้เคียงกับเมืองนี้ถึงแม้ว่ามันเป็นเมืองที่มีตำแหน่งอยู่ใกล้กับดินแดนเร้นลับมากที่สุดแต่มันก็ยังมีระยะทางที่ห่างไกลอยู่ไม่น้อย เฉินเซี่ยงได้ยินหลายคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องดินแดนเร้นลับทำให้รู้ถึงสถานการณ์ในปัจจุบันว่ายังไม่มีผู้ใดสามารถผ่านเข้าไปในดินแดนเร้นลับได้แม้ว่าจะมีบรรดาขุมกำลังใหญ่พยายามบุกทะลวงเข้าไปด้วยวิธีการต่างๆแต่ก็ไม่อาจทำลายข่ายพลังเพื่อเข้าไปข้างในได้ ข้อมูลที่สามเฉียนจวงมหาอำนาจมีอยู่นั้นถือเป็นข้อมูลที่รายละเอียดมากกว่าข้อมูลของผู้คนทั่วๆไป ในปัจจุบันพวกเขารับรู้ว่าสามเฉียนจวงมหาอำนาจที่อยู่ในดินแดนเร้นลับถูกกวาดล้างไปแล้ว ดังนั้นฝ่ายที่มีความต้องการจะเข้าสู่ดินแดนเร้นลับมากที่สุดย่อมเป็นสามเฉียนจวงมหาอำนาจในดินแดนทั้งแปดแห่งใหม่ เฉินเซี่ยงเดินทางมาที่ตำแหน่งรอยต่อของดินแดนเร้นลับด้วยความรวดเร็วเขาได้ยินมาว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นพื้นที่น้ำแข็งหิมะที่มีอาณาบริเวณกว้างใหญ่แต่การปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันของดินแดนเร้นลับทำให้ซ้อนทับพื้นที่น้ำแข็งหิมะเหล่านั้นไปส่งผลให้เฉินเซี่ยงมองเห็นภาพฉากของเทือกเขาสีเขียวอยู่ไกลๆและแม้ว่าพื้นที่รอบๆมีสภาพอากาศหนาวเย็นอย่างไรแต่ด้วยข่ายพลังป้องกันที่ขวางกั้นของดินแดนเร้นลับโบราณย่อมไม่ทำให้ได้รับผลกระทบจากความหนาวเย็น ดินแดนเร้นลับมีอาณาบริเวณกว้างใหญ่อย่างยิ่งมันปรากฏขึ้นในดินแดนภูมิภาคเหนือโดยที่ซ้อนทับอาณาบริเวณของดินแดนภูมิภาคเหนือและกินพื้นที่ไปกว่าครึ่งค่อนมีการกล่าวกันว่าเมืองขนาดเล็กหลายแห่งถูกดินแดนเร้นลับกลืนกินไปและไม่มีผู้ใดรับรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้คนที่อยู่ในเมืองเล็กๆเหล่านั้นเพราะไม่มีผู้ใดสามารถผ่านเข้าไปในดินแดนเร้นลับได้ ใต้ฝ่าเท้าของเฉินเซี่ยงนั้นเป็นพื้นน้ำแข็งแต่ห่างออกไปไม่ไกลนักเป็นผืนทุ่งหญ้าสีเขียวมันเป็นพื้นรอยต่อของดินแดนเร้นลับยามนี้เฉินเซี่ยงอยู่ห่างจากเส้นแบ่งเขตแดนอันเป็นม่านพลังไม่ถึงหนึ่งร้อยเก้าทว่าเขายังไม่คิดเข้าไปใกล้กับมัน เขาคิดว่าการทะลวงผ่านม่านพลังในตอนกลางไม่ใช่เรื่องดีเพราะเขาสัมผัสได้ว่าม่านพลังที่ขวางกั้นนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงคอยมองสำรวจไปรอบๆพื้นที่ในยามนี้มีผู้คนจำนวนมากกำลังขับเคลื่อนทักษะบัญญัติเพื่อทดลองทะลวงผ่านข่ายพลังป้องกันแน่นอนว่าหลายคนมีความต้องการเข้าไปในดินแดนเร้นลับเนื่องจากการปรากฏขึ้นของดินแดนจิตวิญญาณในครั้งก่อนทำให้มีคนได้ครอบครองอุปกรณ์เทพแห่งเต๋าสวรรค์ ดังนั้นหลายคนจึงคิดว่าดินแดนเร้นลับแห่งนี้ย่อมต้องมีอุปกรณ์เทพแห่งเต๋าสวรรค์และสมบัติวิเศษแห่งพิภพสวรรค์ชนิดอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก ดินแดนเร้นลับนั้นมีขนาดกว้างใหญ่กว่าดินแดนจิตวิญญาณสิ่งนี้ล้วนเป็นที่รับรู้โดยทั่วกันเพราะนับตั้งแต่การปรากฏขึ้นของดินแดนจิตวิญญาณเรื่องราวของดินแดนทั้งแปดโบราณก็กลายเป็นที่พูดถึงและแพร่กระจายไปทั่วทุกหย่อมย่านแต่ไม่มีผู้ใดรับรู้ถึงสาเหตุที่ดินแดนโบราณเหล่านี้ปรากฏขึ้นมาอย่างกระทันหัน สำหรับแง่มุมนี้เฉินเซี่ยงคิดว่ามันมีความเป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือห้วงมิติเวลาของดินแดนทั้งแปดแห่งใหม่และดินแดนทั้งแปดโบราณได้เข้าผสานกันคล้ายคลึงกับดินแดนต่างๆในอาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดาราผสานเข้ากับดินแดนทั้งแปดแห่งใหม่ ผู้คนจำนวนมากทดลองด้วยวิธีการต่างๆตั้งแต่ช่วงกลางวันจนกระทั่งมาถึงช่วงกลางคืนก็ยังมีผู้คนทดลองอยู่ไม่ว่างเว้นเป็นเพราะหลายคนมีความคิดว่าช่วงเวลากลางคืนอาจทำให้ข่ายพลังป้องกันอ่อนกำลังลง แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่มีผู้ใดทำสำเร็จ เฉินเซี่ยงเดินไปรอบๆม่านพลังที่ขวางกั้นและเมื่อเขาอยู่ในจุดลับตาของผู้คนจำนวนมาก จึงขับเคลื่อนทักษะพยัคฆ์ขาวทะลวงมิติทะลุทะลวงผ่านข่ายพลังเข้าไปด้านในได้อย่างง่ายดายสิ่งนี้ทำให้เขานึกชื่นชมและพึงพอใจในพลังของตราประทับพยัคฆ์ขาวแห่งเต๋าที่กล้าแกร่งและทรงพลังยิ่ง หลังจากผ่านพ้นเข้ามาเฉินเซี่ยงก็ได้ใช้พลังพยัคฆ์ขาวทะลวงมิติอีกครั้ง เพื่อทดลองกลับออกมาจากด้านในอาณาเขตของดินแดนเร้นลับซึ่งเขาสามารถผ่านเข้าออกได้อย่างอิสระ เมื่อครู่ก่อนข้าเห็นเงาของใครบางคนเข้าไปข้างในนั้น ทันใดนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้ยินเสียงคนกำลังพูดคุยกัน ดังนั้นเขาจึงรีบเร่งกลายร่างเป็นกลุ่มควันสีดำอย่างฉับพลัน ตอนนี้ท้องฟ้ามืดสลัวเจ้าคงตาฝาดไป เจ้าจะมองเห็นเงาของคนอื่นเข้าไปได้ยังไงกัน คนของสามเฉียนจวงถูกกวาดล้างไปหมดแล้วส่วนคนของสามเฉียนจวงมหาอำนาจของที่นี่ก็ยังไม่สามารถผ่านเข้าไปได้แน่นอนว่าพวกเขาเป็นสามขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนทั้งแปดดังนั้นเจ้าเลิกคิดไปได้เลยเสียงใครบางคนตอบโต้พูดคุยกัน ในดินแดนทั้งแปดโบราณมีสามเฉียนจวงมหาอำนาจดำรงอยู่เช่นกันซึ่งพวกเขาได้ขยายอำนาจและอิทธิพลไปทั่วทุกหนแห่งทว่ายามนี้สามเฉียนจวงมหาอำนาจในดินแดนเร้นลับและดินแดนโบราณอีกสองแห่งนั้นถูกกวาดล้างจนพินาศย่อยยับ หลังจากเฉินเซี่ยงผ่านเข้ามาสู่ด้านในเขาก็ค้นพบว่าพื้นที่ของด้านในและด้านนอกมีความแตกต่างกันอย่างยิ่งโดยเฉพาะด้านปราณพิภพสวรรค์แม้ว่าด้านในนี้จะมีอยู่หนาแน่นทว่ามันปะปนไปด้วยพลังงานที่มีความผิดปกติซึ่งเขาไม่รู้ว่ามันคือพลังงานชนิดใดแต่เท่าที่รู้ก็คือมันเป็นพลังงานที่เขาไม่สามารถดูดซับได้ แปลกจริงๆเพียงแค่เริ่มการดูดซาบเข้าไปมันก็หลั่งไหลออกจากร่างกายในทันทีมันคือพลังงานชนิดใดกันแน่ เมื่อครู่ก่อนเฉินเซี่ยงทดลองดูดซาบพลังปราณพิพิธสวรรค์ที่ปะปนด้วยพลังงานอันแปลกประหลาดนี้เขาดูดซาบเข้าไปเป็นจำนวนมากและมันได้หลั่งไหลออกจากร่างกายอย่างฉับพลัน ตอนนี้เข้าไปที่ส่วนลึกก่อนดีกว่าเรื่องพลังชนิดนี้เอาไว้ตรวจสอบในภายหลัง ในยามนี้เฉินเซี่ยงมีความอยากรู้เห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ของดินแดนเร้นลับมากกว่าเรื่องพลังงานชนิดนี้ เขาเปิดทางผ่านมิติหลายครั้งต่อเนื่องในแต่ละครั้งเขาจะเคลื่อนย้ายเป็นช่วงระยะทางสั้นๆเพื่อคอยตรวจเฝ้าระวังเขาทำแบบนั้นอยู่เรื่อยๆจนมาถึงบริเวณทุ่งหญ้าที่อยู่ห่างไกลจากบริเวณรอยต่อของดินแดนเร้นลับกับดินแดนภูมิภาคเหนือ เขามองเห็นเมืองแห่งหนึ่งจากระยะไกลมันถูกล้อมด้วยกำแพงสูงสีดำเท่าที่สังเกตดูก็รับรู้ได้ถึงความแข็งแกร่งของเมืองอีกทั้งยังเผยกลิ่นอายที่มีความผิดปกติ เมื่อเฉินเซี่ยงสัมผัสกลับกลิ่นอายเหล่านั้นเขาก็รู้สึกคลับคล้ายคลับคลากับมัน พลันตระหนักได้ว่ามันเป็นกลิ่นอายชนิดเดียวกับพลังงานที่ปะปนอยู่ในปราณพิภพสวรรค์ที่เขาเคยทดลองดูดซาบเข้าไปในร่างกาย หรือว่าพลังงานชนิดนี้สามารถนำไปใช้งานได้ ทันใดนั้นเฉินเซี่ยงก็ฉุกคิดเกี่ยวกับข่ายพลังป้องกันของดินแดนเร้นลับเขารู้สึกว่าข่ายพลังป้องกันได้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานชนิดนี้เมื่อไม่มีใครคุ้นเคยกับพลังชนิดนี้จึงเป็นเรื่องยากที่จะทะลวงผ่านข่ายพลังเข้ามาได้ มันเป็นพลังงานชนิดในกันแน่ แล้วมันให้ผลอย่างไร เฉินเซี่ยงตรึกตรองเกี่ยวกับมันระหว่างนั้นเขาได้เดินทางเข้ามาใกล้กับประตูเมืองทำให้พบเห็นชายชราคนหนึ่งแต่งกายหรูหรายืนอยู่หน้าประตูเมือง แม้ว่าปัจจุบันจะเป็นยามค่ำคืนทว่ามีผู้คนจำนวนมากต่อแถวเรียงรายกันอยู่ที่หน้าประตูเมือง เฉินเซี่ยงเดินเข้าไปที่ชายชราผู้แต่งการหาริยาครั้นจึงสอบถามว่าท่านผู้เฒ่าท่านมาทำอะไรที่นี่หรือ ชายชรามองมาที่เฉินเซี่ยงด้วยสายแปลกๆก่อนจะกล่าวขึ้นว่าเจ้าไม่รู้หรอกหรือว่าคนอื่นๆมาทำอะไรกันที่นี่ พอดีข้าเพิ่งเดินทางผ่านมาที่นี่ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นครั้นจึงตระหนักถึงความพิเศษของดินแดนเร้นลับแห่งนี้เขาได้รับรู้มาจากฟ้านซื่อซินว่ามนุษย์ในดินแดนเร้นลับมีความแข็งแกร่งมากซึ่งผู้เชี่ยวชาญมีวิธีการบ่มเพาะที่ค่อนข้างพิเศษและสามารถได้รับพลังงานที่มีความพิเศษมาใช้ ไม่เพียงแค่ชายชราเท่านั้นรู้สึกประหลาดใจเกี่ยวกับคำถามของเฉินเซี่ยงทางด้านคนอื่นๆที่ได้ยินคำถามของเฉินเซี่ยงล้วนมีอาการประหลาดใจไม่ต่างกันยามนี้ทุกคนจ้องมองมาที่เฉินเซี่ยงด้วยสายตาแปลกๆทำให้เฉินเซี่ยงเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ พวกเรากำลังต่อแถวย่อมหมายความว่าพวกเรากำลังจะเข้าไปในเมือง ชายชรากล่าว แต่นี่มันเป็นเวลากลางดึก ทำไมถึงไม่เข้าในช่วงกลางวัน เฉินเซี่ยงถามขึ้นไม่ว่าอย่างไรผู้คนก็ย่อมมองเขาด้วย สายแปลกๆอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจสอบถามโดยพยายามไม่สนใจคนรอบข้างที่จ้องมองด้วยสายตาแปลกๆประตูเมืองจะเปิดเฉพาะเวลากลางคืนเท่านั้นเพราะตอนกลางวัน มันอันตรายมาก ชายชรากล่าวพลางถอนหายใจพวกเราเป็นคนของเมืองอื่นที่อยู่ใกล้เคียงเมืองของพวกเราถูกบุกทำลายโดยสิ่งนั้น เฉินเซี่ยงมองไปรอบๆในทันทีเขาไม่คิดมาก่อนว่าดินแดนเร้นลับจะเกิดสถานการณ์วุ่นวายเช่นนี้ยามนี้เมืองต่างๆถูกบุกทำลายโดยบางสิ่งอย่างที่ทรงพลัง สิ่งที่ว่านั้นคืออะไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามขึ้นอีก กลุ่มมนุษย์ขนดำพวกเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่รู้เพียงแค่ว่าเมืองหลายๆแห่งถูกบุกทำลายจนพินาศมีเพียงเมืองที่ใช้พลังเทพเร้นลับแห่งเต๋าขับเคลื่อนข่ายพลังป้องกันเท่านั้นที่ยังไม่ถูกพวกมันบุกทำลายชายชรากล่าวพลางถอนหายใจกลุ่มมนุษย์ขนดำจะไม่ปรากฏตัวในช่วงกลางคืน ดังนั้นพวกเราจึงมาต่อแถวเข้าเมืองกันในเวลากลางคืน ในตอนนี้เฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่าพลังงานที่ปะปนอยู่ในปราณพิภพสวรรค์ถูกเรียกว่าพลังเทพเร้นลับแห่งเต๋าเมื่อเขาครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งก็รู้สึกประหลาดใจเพราะไม่คิดว่าจะมีการนำพลังงานที่แปลกประหลาดมาใช้งานได้จริงๆแล้วทำไมประตูเมืองยังไม่เปิด เฉินเซี่ยงถามขึ้นอีกครั้ง เพราะคนที่อยู่ข้างในกำลังหารือกันว่าจะให้พวกเราเข้าไปหรือไม่ ชายชรากล่าวอย่างไรก็ตามการเข้าไปในเมืองย่อมมีเงื่อนไขไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าไปได้ เฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมีผู้ที่แต่งตัวหรูหราหลายคนมาต่อแถวแท้จริงพวกเขาเป็นผู้ลี้ภัยที่กำลังอพยพมาที่เมืองแห่งนี้ เมื่อสังเกตก็รู้ได้ว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่ผู้อ่อนแอส่วนมากมีหลักฐานพลังในขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าที่สำคัญบางคนอยู่ในขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าระดับสิบแต่กลับเป็นผู้ลี้ภัยเสียอย่างนั้นสิ่งนี้บ่งชี้ได้ว่าด้านนอกเมืองมีความอันตรายที่ร้ายแรงอย่างไร หากว่าพวกเขาไม่เปิดประตูในเร็วๆนี้พวกเราคงไม่มีทางเลือกนอกจากรีบหาที่ซ่อนตัวถ้าโชคไม่ดีก็จะได้พบกับกลุ่มมนุษย์ขนดำและถูกพวกมันฆ่าตายชายชรากล่าวด้วยสีหน้าพรั่นพรึง เฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่าในยามชายชราเอ่ยถึงกลุ่มมนุษย์ขนดำผู้คนจำนวนมากต่างเผยสีหน้าตื่นกลัวหวาดผวาเห็นชัดว่ามนุษย์ขนดำมีความน่ากลัวอย่างไร เฉินเซี่ยวเข้าคิวต่อแถวตามหลังชายชราเขาต้องการเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์ด้านในเมืองเพิ่มเติม ท่านผู้เฒ่าเกิดอะไรขึ้นกับสามเฉียนจวงมหาอำนาจ พวกเขามีความแข็งแกร่งมากไม่ใช่หรือ ทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถต่อต้านกลุ่มมนุษย์ขนดำ เฉินเซี่ยงถามขึ้นอย่างต่อเนื่อง ชายชราส่ายหัวพลางกล่าวว่าพวกเขาไม่สามารถต้านทานมันได้แม้กระทั่งปกป้องตนเองพวกเขายังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำเฉียนจังหวัดงอต่างๆถูกพวกมันกวาดล้างจนสิ้นซากช่างน่าแปลกจริงๆอาจกล่าวได้ว่ากลุ่มมนุษย์ขนดำมีเฉียนจวงเป็นเป้าหมายในการโจมตีข้าได้ยินมาว่าในครั้งที่พวกมันบุกทำลายเมืองมันจะเข้าโจมตีเฉียนจวงเป็นอันดับแรก ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ เฉินเซี่ยงคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนเขาสงสัยว่ามันอาจเป็นการลงทัณฑ์เพื่อลดทอนอำนาจและอิทธิพลของสามเฉียนจวงมหาอำนาจ ระหว่างที่เฉินเซี่ยงกำลังเข้าแถวเขาก็สอบถามกับชายชราเกี่ยวกับพลังเทพเร้นลับแห่งเต๋า ซึ่งชายชราได้บอกว่ามันเป็นพลังอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของดินแดนเร้นลับหลายคนได้ฝึกฝนบ่มเพาะพลังชนิดนี้แต่กลุ่มของพวกเขาไม่เคยคิดค้นเพื่อนำมาใช้ขับเคลื่อนข่ายพลังป้องกันและพวกเขาก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ากลุ่มมนุษย์ขนดำเกรงกลัวอำนาจพลังชนิดนี้หากว่าเมืองของพวกเขามีข่ายพลังที่ขับเคลื่อนด้วยพลังเทพเร้นลับแห่งเต๋าก็คงไม่ถูกบุกทำลายจนพังพินาศ ข้าจะฝึกฝนมันได้อย่างไร ตัวข้าไม่สามารถดูดซับมันได้เฉินเซี่ยงกล่าวถามต่อไปเรื่อยๆถามมากเสียจริงเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากันแน่ ไม่มีใครในดินแดนเร้นลับแห่งนี้ที่ดูดซับมันไม่ได้หรือว่าเจ้าเป็นคนที่มาจากดินแดนอื่น ชายชรากล่าวขึ้นด้วยถ้อยคำของเขานั้นทำให้เฉินเซี่ยงตกเป็นจุดสนใจของผู้คนอีกครั้งทุกคนรู้ดีว่าไม่สามารถออกจากดินแดนเร้นลับแห่งนี้เพราะหากว่าออกจากดินแดนเร้นลับได้พวกเขาคงไม่มาที่เมืองแห่งนี้ ข้าไม่รู้เมื่อข้าได้สติก็ค้นพบว่าตนเองอยู่ที่นี่ เฉินเซี่ยงแซงทำทีเหมือนความจำเสื่อมหากเปิดเผยว่าตนเองเป็นคนที่มาจากดินแดนอื่นย่อมเกิดเป็นปัญหาอย่างแน่นอน ดูเหมือนเจ้าจะเป็นพวกบ้าดีเดือดในการบ่มเพาะพลังเมื่อเกิดความผิดพลาดจึงทำให้เจ้ามีสติฟั่นเฟือนไปเฮ่ออช่างน่าสังเวช ชายชราถอนหายใจการบ่มเพาะพลังเทพเร้นลับแห่งเต๋าจำเป็นต้องใช้เปลวเพลิงเข้าช่วยหากว่าดูดซับพลังชนิดเข้าไปในร่างกายโดยตรงก็ย่อมหลั่งไหลออกมาอย่างรวดเร็วมันจำเป็นต้องควบแน่นพลังในเตาเผากลั่นเมื่อใช้เปลวเพลิงกลั่นหลอมพลังงานจะกลายเป็นปราณสีทองหลังจากนั้นก็จะสามารถดูดซับเพื่อบ่มเพาะพลังได้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าระหว่างนั้นใครคนหนึ่งได้ตะโกนขึ้นว่าประตูเมืองเปิดแล้ว ประตูเมืองเปิดแล้วจริงๆทว่ามันไม่ใช่ประตูใหญ่หน้าเมืองหากแต่เป็นประตูบานเล็กที่อยู่ข้างๆยามนี้ทุกคนล้วนแสดงอาการตื่นเต้นเนื่องจากมันใกล้เวลารุ่งสางมากแล้วและหลายคนเริ่มคิดหาที่ซ่อนตัวจึงไม่คาดหวังว่าประตูเมืองจะเปิดออก เรียงแถวกันเข้ามาทีละคน หากไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมก็จะไม่อนุญาตให้เข้าไปในเมือง ผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งกว่าสิบคนเดินออกมาจากบานประตู เมื่ออยู่ในเมืองนี้ก็จะต้องช่วยกันปกป้องเมืองสิ่งแรกที่ทุกคนต้องทำก็คือเข้าร่วมกองกำลังเพื่อต่อต้านกลุ่มมนุษย์ขนดำชายคนหนึ่งกล่าวขึ้นทุกคนจงเชื่อมั่นเพราะพวกเรารู้จุดอ่อนของกลุ่มมนุษย์ขนดำเมื่อถึงเวลานั้นพวกเราจะให้การฝึกฝนแก่ทุกคน จะอย่างไรก็ตามทุกคนล้วนคิดว่าการที่เข้าสู่เมืองย่อมดีกว่าการหาที่หลบซ่อนอยู่ข้างนอก เข้ามาทดสอบทีละคนหากมีหลักฐานพลังอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดก็สามารถเข้าไปในเมืองได้ชายชราผู้หนึ่งกล่าวขึ้น หลังจากนั้นผู้ที่เข้าแถวได้เริ่มการทดสอบหลักฐานพลังทีละคน ทุกคนวางมือลงบนดวงกมลใสและเมื่อปรากฏแสงเรืองขึ้นที่ดวงกมลใสจึงผ่านพ้นเข้าไปในเมืองได้ เฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่าทุกคนที่ได้ทำการทดสอบล้วนสามารถทำให้ดวงกมลเรืองแสงขึ้นได้ ดังนั้นเขาจึงคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยาก หลังจากนั้นไม่นานเฉินเซี่ยงก็ได้ยินเสียงกล่าวด้วยความโอดครวญของใครบางคนข้า ข้ายังอยู่ในขอบเขตแกนเต๋าระดับสิบแต่ข้าจะทะลวงสู่ขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าได้ในเร็วๆนี้โปรดให้ข้าผ่านเข้าไปข้างในด้วย เจ้าของเสียงนั้นเป็นเด็กสาววัยแรกรุ่นแต่งกายเรียบง่ายใบหน้างดงามทว่าแววตาของนางเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเพียงแค่มองเห็นก็ชวนให้รู้สึกเห็นใจอย่างยิ่ง ไม่ได้เพราะเจ้าอยู่ต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนดผู้ที่จะเข้าไปได้ต้องมีหลักฐานพลังในขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าขึ้นไป ชายชราผู้ทำการทดสอบกล่าวไม่แยแส ข้ามีเงินหยกจำนวนมากขอให้ข้าได้เข้าไปข้างในเถิดข้าจะให้ท่านหนึ่งพันล้านหยกนางกล่าวด้วยท่าทีวิตกกังวล เฉียนจวงทั้งสามล่มสลายแล้วเงินหยกพวกนี้จะมีค่าอะไร ชายชรากล่าวด้วยน้ำเย้ยหยัน เด็กสาวขยับไปยืนอยู่ข้างๆแถวนางกัดริมฝีปากหล่างพร้อมกับหลั่งน้ำตาออกมา นางมีความน่าสงสารอย่างยิ่งทว่าไม่มีใครกล้าสอบถามหรือพูดคุยกับนางเพราะเกรงว่าจะทำให้ผู้ทำการทดสอบไม่พอใจส่งผลให้พวกเขาไม่สามารถเข้าเมืองได้ เด็กสาวยังไม่เดินออกจากตรงนั้นไป นางยังพยายามอ้อนวอนอยู่ทุกขณะด้วยหลักฐานพลังของนางหากไม่ได้เข้าไปในเมืองย่อมตกตายอยู่ข้างนอกเป็นแน่แท้ที่สำคัญนางยังเป็นเด็กสาววัยแรกรุ่นและไม่เคยเข้าร่วมกับขุมกำลังใดๆจึงไม่มีประสบการณ์ในการเอาตัวรอดในยามนี้นางเต็มไปด้วยความหวาดกลัวต่อโลกภายนอก ในที่สุดก็ถึงคิวทดสอบของเฉินเซี่ยงแน่นอนว่าเขาสามารถผ่านการทดสอบได้ ท่านช่วยอนุญาตให้นางเข้าไปในเมืองได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามกับชายชราเขาชี้มือไปยังเด็กสาวที่กำลังร้องไห้อยู่ ไม่ได้หากเจ้าพูดเรื่องนี้อีกครั้งข้าจะไม่ให้เจ้าเข้าไปในเมืองเช่นกันชายชราตะคอกกลับมาทันที ชายชราผู้นี้มีหลักฐานพลังในระดับสูงมาก เฉินเซี่ยงคาดเดาว่าชายชราผู้นี้อยู่ในขอบเขตปรมาจารย์เต๋าดังนั้นไม่ว่าเฉินเซี่ยงจะไม่พอใจอย่างไรเขาก็ไม่สามารถต่อสู้กับชายชราผู้นี้ได้ เช่นนั้นข้าไม่เข้าไป เฉินเซี่ยงไม่ไร้หัวใจพอที่จะทนเห็นเด็กสาวถูกทอดทิ้งให้อยู่ข้างนอกเพียงลำพังได้เขาสละสิทธิ์ในการเข้าเมืองก่อนจะเดินตรงเข้าไปหาเด็กสาว น้องสาวข้าจะไปกับเจ้าเองอย่ากลัวไปเลย เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับใช้มือเช็ดน้ำบนใบหน้าที่งดงามสละสลวย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ